เอาละครับสำหรับคืนวันที่สองนะในช่วงนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของภพภูมิ แล้วก็มีคำถามขึ้นมาด้วยนะครับก็จะถือว่า <coughs> ตอบคำถามโดยใช้คำของพระพุทธเจ้าไปเลยก็แล้วกันนะ แล้วผมก็เชื่อว่าคำถามนี้ แทบจะทุกคนก็อยากจะรู้ พราหมณ์ก็ได้ถามแทนเราไปแล้วในสมัยพุทธกาล พระโคดมผู้เจริญ <coughs> พวกข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ย่อมให้ทาน ย่อมทำความเชื่อว่าทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วจงบริโภคทานนี้ พราหมณ์ก็ทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าพวกพราหมณ์ทั้งหลายมีความเชื่อแล้วก็ถวายทานอุทิศทานให้กับญาติที่ตายไปแล้ว คือเขาก็อยากจะรู้ว่าพระโคดมผู้เจริญทานนั้นย่อมสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วหรือ ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นย่อมได้บริโภคทานนั้นหรือ พราหมณ์ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ว่าเมื่ออุทิศทานไปแล้วญาติจะได้รับจริงหรือเปล่าหรือได้บริโภคจริงหรือเปล่า พราหมณ์ ทานนั้นย่อมสำเร็จในฐานะและย่อมไม่สำเร็จในอาฐานะ พราหมณ์ก็ถามต่อไปว่าพระโคดมผู้เจริญ ฐานะเป็นอย่างไรอฐานะเป็นอย่างไร พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรก เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในนรกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในนรกนั้นด้วยอาหารของสัตว์นรก พราหมณ์ ฐานะอันเป็นที่ ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลเป็นอาฐานะ ถ้าญาติของพราหมณ์ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ทานที่อุทิศไปเขารับไม่ได้ สัตว์นรกมีอาหารของสัตว์นรก พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เอาละก็เป็นคนที่ทำผิดศีลนะทุทุศีล ไปเกิดอยู่ในกำเนิดเดรัจฉาน ย่อมตั้งอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้นด้วยอาหารของสัตว์เดรัจฉาน พราหมณ์ แม้ฐานะอันที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่ในนี้แลก็เป็นอฐานะ ถ้าญาติของพราหมณ์ไปเกิดเป็นเดรัจฉานก็อยู่ในอาฐานะ ทานที่อุทิศไปก็รับไม่ได้อันนี้เข้าใจได้ พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้อันนี้เป็นคนดีเว้นขาดจากการทำทุศีลก็เป็นผู้มีศีล มีความเห็นชอบ บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสหายของความเป็นมนุษย์เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในมนุษย์โลกย่อมตั้งอยู่ ในมนุษย์โลกนั้นด้วยอาหารมนุษย์ พราหมณ์แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลก็เป็นอฐานะ ถ้าญาติของพราหมณ์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็รับไม่ได้ สัตว์นรกรับไม่ได้เดรัจฉานรับไม่ได้ มนุษย์รับไม่ได้ เป็นอฐานะกันหมดเลย พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้อันนี้เป็นคนดีนะครับไปเกิดเป็นเทวดา เขาย่อมเลี้ยง <coughs> เขาอยู่ด้วยอาหารของเทวดา เป็นอฐานะ ถ้าญาติของพราหมณ์ไปเกิดเป็นเทวดาก็อฐานะเหมือนกัน ก็รับไม่ได้ เพราะเทวดามีอาหารของเทวดา พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์อันนี้ทำผิดศีลนะ ย่อมเข้าถึงเปรตวิสัย เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในเปรตวิสัย ย่อมตั้งอยู่ในเปรตวิสัย พราหมณ์ฐานะอันเป็นที่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลเป็นฐานะ ถ้าญาติของพราหมณ์ไปเกิดเป็นเปรต รับได้ แสดงว่าทานที่เราอุทิศส่งไป ถ้าญาติเป็นเปรตรับได้ พราหมณ์คงงง ย้อนถามพระพุทธเจ้าอีก ท่านโคดมผู้เจริญก็ถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น ไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครจะบริโภคทานล่ะ อย่าลืมนะครับว่าพราหมณ์เนี่ย ได้รับการสั่งสอนและความเชื่อกันมาว่าพ่อเป็นพราหมณ์แม่เป็นพราหมณ์มันก็ส่งต่อความเป็นพราหมณ์แล้วก็ส่งไปถึงลูกเป็นพราหมณ์เพราะฉะนั้นพวกเราญาติสาโลหิตของเราเป็นพราหมณ์เราจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอะไรได้ยังไงล่ะเพราะพวกเราเป็นพราหมณ์นึกออกไหมนี่คือความเชื่อของเขา เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะไม่มีญาติเป็นเปรตแล้วทำยังไงแล้วแล้วใครจะได้ ทานนั้นล่ะ พราหมณ์ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่น ของทายกคือผู้ให้ทานนั้นก็ยังอยู่ในฐานะ ก็คือถ้าญาติสาโลหิตเนี่ยเป็นเปรตแต่แม้จะอยู่ในเหล่าอื่นก็คืออาจจะไม่ใช่ชาติที่ผ่านมาหลายๆชาติแล้วเขาก็ยังรับได้ที่ส่งไปนะ พราหมณ์ก็คิดว่าคงยังไม่เชื่อ เพราะว่าตัวพราหมณ์มันจะมีญาติเป็นเปรตได้ยังไงไม่ว่าชาติไหนๆ ท่านโคดมผู้เจริญ ก็ถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่เข้าฐานะนั้นและญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกก็ไม่อยู่ในฐานะนั้นเลย ใครจะบริโภคทานนั้น พราหมณ์ ฐานะที่จะว่างจากญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยการช้านานเช่นนี้เนี่ยไม่มีทาง พูดกันง่ายๆให้เราเข้าใจคือ ไม่มีใครไม่มีญาติเป็นเปรต ทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้มีญาติเป็นเปรต เนื่องจากเราเกิดมายาวนานเหลือเกิน วันนี้เรามีญาติเป็นเปรตกันทุกคน ทานที่อุทิศส่งไปญาติที่เป็นเปรต ได้รับอยู่ ถึงแม้ว่า ในเหล่าอื่นจะอฐานะ เกิดเป็นสัตว์นรกก็รับไม่ได้ เดรัจฉานก็รับไม่ได้มนุษย์รับไม่ได้ เทวดารับไม่ได้แต่เปรตรับได้ เพราะฉะนั้นส่งไป ตอนนี้พราหมณ์ก็คงไม่รู้จะถามอะไรต่อ พุทธเจ้าก็ยัง ตอบพราหมณ์ต่อไปอีก พราหมณ์ อีกประการหนึ่ง แม้ทายกผู้ให้เนี่ยทายกคือผู้ถวายทานเนี่ย ก็ไม่ไร้ผลนะ เมื่อกี้พราหมณ์ถามเฉพาะว่าญาติที่จะได้รับไหม พุทธเจ้าก็อธิบายหมดแล้ว ทีนี้พราหมณ์ก็ไม่ได้ถามอะไรแต่พุทธเจ้าบอกว่าตัวพราหมณ์เองนั่นแหละ ก็หมายถึงทายกผู้ให้น่ะตัวพราหมณ์เองน่ะก็ยังไม่ไร้ผลนะ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์เอาละอันนี้คือทำผิดศีลมีความเห็นผิด แต่เขาก็ยังให้ข้าวน้ำผ้ายานก็คือยังถวายของพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าทำทานอยู่นั่นแหละ บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของช้าง แต่เขายังได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับในกำเนิดของช้าง ทายกผู้ให้ที่เคยถวายทานไว้จะพลัดจับผลูไปเกิดเป็นช้าง ทานที่ให้ไว้ก็ยังไม่หายไปไหนนะ ยังตามไปสู่กำเนิดของช้าง ไปเป็นพวงมาลาไปเป็นอาหาร พราหมณ์ แม้เป็นสหายของม้าสหายของโคสหายของสุนัข ไปเกิดเป็นสุนัข ทานที่ทำไว้ก็ยังตามส่งผล วันนี้จึงเห็นสุนัขกินเพชรดีกรีบ้างอะไรบ้างดีๆทั้งนั้น สมัยเป็นมนุษย์ก็คงทำไว้ดีนะอาหารก็ปราณีต แต่ไม่ชอบถือศีลทำผิดศีลกันเป็นประจำ ทำบาปทำชั่วจนกระทั่งไปอยู่ในกำเนิดเดรัจฉาน แต่ทานที่ทำไว้พุทธเจ้าตรัสไว้เองเลยนะครับยังคงส่งผลไปถึง นะ เอาละอย่างน้อยก็อุ่นใจ แต่จะอุ่นใจกว่านี้คืออย่าไปเป็นกำเนิดเดรัจฉานอย่าไปเป็นเปรต เอาละนะครับก็อันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระถึงแม้จะไปเกิดเป็นกำเนิดเทวดามนุษย์ ทานที่ทำไว้ก็ยังตามส่งผลเป็นเบญจกามคุณอันเป็นทิพย์ในเทวโลก นะเพราะฉะนั้นเวลาท่านถวายทานแล้วท่านไปเกิดเป็นเทวดาทานทั้งหลายพุทธเจ้าก็ตรัสว่ายังไปส่งเป็นเบญจกามคุณ อะไรล่ะเบญจกามคุณ ก็ เครื่องที่ท่านชอบเสียงดนตรีเพราะเพราะความรื่นเริงอะไรเนี่ยมันก็ตามส่งกันอยู่นะนะยังตามส่งอยู่ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของ <coughs> การอุทิศทาน อ่ะเราลองมาดูว่ามีเรื่องไหนที่น่าสนใจบ้าง อันนี้คำพระพุทธเจ้านะครับต้องเข้าใจ ท่านจะเข้าใจได้เข้าไม่เข้าใจหรือว่ารู้สึกลังเลสงสัยอะไรก็ ให้เปิดใจกว้างๆผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ภูมิธรรมภูมิรู้ของเราไม่ถึงท่าน เราไม่เห็นเหตุปัจจัยที่ละเอียดขนาดท่าน ระวังนะครับว่ามโนกรรม ทำลงไปเนี่ยมันฝังรากลึก สติเตือนไวๆหน่อย เอาละเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่าเหตุที่ทำให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ท่านจะได้เลี่ยงเลี่ยงบ้างถ้าเลี่ยงได้ คงไม่มีใครอยากไปเป็นกำเนิดเดรัจฉานแน่ มีเหล่าสัตว์เดรัจฉานจำพวกกินหญ้าเป็นภักษา สัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นย่อมใช้ฟันแทะเล็มกินหญ้าสด เช่นม้าโคลาแพะเนื้อ ภิกษุทั้งหลายในเบื้องต้นคนพาลนั้นนั่นแหลเป็นผู้กินอาหารด้วยความติดใจในรส และทำกรรม อันเป็นบาปไว้ในโลกเมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสัตว์จำพวกที่กินหญ้าเป็นภักษา ในเบื้องต้นคนพาลนั้นนั่นแหล เป็นผู้กินอาหารด้วยความติดใจในรส คุ้นๆไหม มีเหล่าสัตว์เดรัจฉานจำพวกมีคูถเป็นภักษากินขี้ ในเบื้องต้นคนพาลนั้นนั่นแหละ เป็นผู้กินอาหารด้วยความติดใจในรส แล้วก็ทำบาปทำกรรมไว้ในโลก เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสัตว์จำพวกมีคูถเป็นภักษา เกิดอีกทีไปเป็นเดรัจฉานพวกกินขี้เลย ด้วยความติดใจในรส กินไปมีแต่หลงรสชาติของอาหาร เดรัจฉานไปดูเถอะแพะแกะม้าลามันยืนกินหญ้านะ มันกินอร่อยทั้งวัน เคี้ยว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 ทั้งวัน ยิ่งกินยิ่งเพลิน ท่านผัดผักอ่ะ ก็กินอร่อย กินหญ้าก็อร่อยเหมือนกัน เดรัจฉานจำพวกเกิดแก่ตายในที่มืด เช่นตั๊กแตนมอดไส้เดือนหรือจำพวกอื่นๆในเบื้องต้นคนพาลนั้นนั่นแลเป็นผู้กินอาหารด้วยความติดใจในรส เดรัจฉานจำพวกเกิดแก่ตายในน้ำเช่นปลาเต่าจระเข้ ในเบื้องต้นคนพาลนั้นนั่นแลเป็นผู้กินอาหารด้วยความติดใจในรส เหล่าสัตว์เดรัจฉานจำพวกเกิดแก่ตายในของโสโครก สัตว์จำพวกนี้เกิดแก่ตายในปลาเน่าในศพเน่า ในเบื้องต้นคนพาลนั้นนั่นแลเป็นผู้กินอาหารด้วยความติดใจในรส โอ้โหเหตุเกิดเดรัจฉานเลยเนี่ย ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวเรื่องกำเนิดเดรัจฉานโดยอเนกปริยายและเพียงแลเพียงเท่านี้ จะกล่าวให้ถึงกระทั่งความทุกข์ในกำเนิดเดรัจฉานไม่ใช่ทำได้ง่าย จะให้ตถาคตสาธยายความทุกข์ของเดรัจฉานเนี่ยทำได้ยากมาก คือเดรัจฉานมีแต่ความทุกข์ ถ้าเรียงภพภูมิต่ำๆจากความทุกข์น้อยไปหาความทุกข์มาก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน สัตว์นรก เปรต ดีกว่าเพื่อน ในกลุ่มอบาย แต่ดียังไงก็ไม่รู้ เอาละ มาดูอายุนรกกันหน่อย ไอ้ที่บอกตกนรกตกนรกนานแค่ไหนตกนรกเนี่ย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เป็นผู้มีความปรารถนาอันเลวทราม ตกอยู่ในอำนาจแห่งความปรารถนาอันเลวทรามพระเจ้าค่ะโอ้โหใครเนี่ย มาถึงก็เปิดฉาก ปรามาสพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร ต่อหน้าพระพุทธเจ้าเลย โกกาลิกะ เธออย่าได้กล่าวอย่างนี้ โกกาลิกะ เธออย่าได้กล่าวอย่างนี้ พุทธเจ้าย้ำสองครั้งเลย คือเห็นแล้วมันอันตรายมาก เธอจงยังจิตให้เลื่อมใสในสารีบุตรและโมคคัลลานะเถิด สารีบุตรและโมคคัลลานะมีศีลนั้นเป็นที่รัก แม้ครั้งที่สอง ก็เอาอีก แม้ครั้งที่สามก็ยังด่าว่าอีก พระพุทธเจ้าก็ตรัสห้ามทุกครั้งเลยนะ ลำดับนั้นโกกาลิกะภิกษุลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคกระทำประทักษิณแล้วหลีกไป ครั้นพอล่วงราตรีนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วท้าวสหัมบดีพรหมมีรัศมีอันงามยิ่ง ทำวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสวเข้ามาหาเราถึงที่อยู่อภิวาทแล้วยืนอยู่ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กล่าวกับเราว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โกกาลิกะภิกษุมรณภาพแล้วอุบัติในปทุมนรก เพราะจิตคิดอาฆาตในพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ท้าวสหัมบดีพรหมครั้นกล่าวดังนี้แล้วก็ประทำประทักษิณแล้วอันตรธานหายไป มาทูลพระพุทธเจ้า ว่าโกกาลิกะภิกษุ ตอนนี้ตายแล้ว ตกนรกเรียบร้อย จากจิตอาฆาตในพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ อยู่ดีไม่ว่าดีจริงๆเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุนั่งฟังอยู่ก็เลยอยากจะรู้ว่า ประมาณอายุในปทุมนรกนี่นานเพียงใดพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย ประมาณอายุในปทุมนรก นานนัก นานนับประมาณอายุในปทุมนรกนั้นว่าเท่านี้กี่ปีเท่านี้ร้อยปีเท่านี้พันปีหรือเท่านี้แสนปีไม่ใช่ทำได้ง่าย จะประมาณจะบอกว่าปทุมนรกนานกี่ปีกี่อะไรเนี่ยทำไม่ได้ ทำไมรู้ไหมครับ โลกใบนี้ ที่เราเรียกวันเดือนปีเนี่ยมันวัดจากอะไรครับ โลกหมุนรอบตัวเอง หนึ่งรอบ เรียกหนึ่งวัน พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก หมุนนะปุ๊บ หนึ่งวัน ขอโทษ นรก ไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นไม่มีพระอาทิตย์ตกแล้วยังจะเทียบกันยังไงเพราะมันอยู่กันคนละหน่วย นี่แหละ เวลาอุปมาความยาวเนี่ย ยากมากเลย ยากมากเพราะว่ามันอยู่กันคนละฐาน เหมือนถ้าบอกว่าหนึ่งวันของโลกกับหนึ่งวันดาวพฤหัสก็คนละเรื่องอีก แล้วจะเทียบกันยังไงโอ้โหถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขจะเทียบยังไงเนี่ย หนึ่งวันของดาวพฤหัสกับหนึ่งวันของโลกเนี่ย มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายไงงานการเทียบระหว่างภพภูมิเนี่ยพุทธเจ้าถึงได้ตรัสอย่างนี้ทุกทีเลย เวลาให้ประมาณอายุเนี่ย ไม่รู้จะเทียบยังไงอ่ะท่านก็เลยใช้ว่า ใช้ความรู้สึกเอาก็แล้วกันว่ามันนานขนาดไหน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็พระองค์สามารถจะทรงกระทำการเปรียบเทียบได้หรือไม่พระเจ้าค่ะภิกษุก็อยากจะรู้อ่ะอาจเปรียบได้นะพระเจ้าก็คงพยายามลองดู ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเกวียน ที่บรรทุกงาของชาวโกศล มีอัตรายี่สิบขารี เอาละเราคงไม่ต้องไปรู้อะไรเยอะละเราเดาๆเอาแล้วกันยี่สิบขารีอ่ะสมมติมีเกวียน ยี่สิบขารีอ่ะเยอะๆนะมียี่สิบถังอะไรเยอะๆเมื่อเรื่องล่วงไปทุกแสนปีบุรุษหยิบเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ด เอาละเกวียน สิบล้อคันหนึ่งอ่ะใส่เกวียนใส่เมล็ดงาเต็มเลย แสนปีดึงออกเมล็ดหนึ่ง แสนปีดึงออกเมล็ดหนึ่งถามว่าเมื่อไหร่หมด ก็คงนานมากจัดอ่ะ คือไม่ใช่นานมากธรรมดานานมากๆ ภิกษุอ่า ยี่สิบขารี เกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศลมีอัตรายี่สิบขารีนั้น จะพึงถึงความสิ้นไปหมดไปโดยลำดับนี้ ยังเร็วกว่าส่วนหนึ่งอัปพุทธนรก ยังไม่พึงถึงความสิ้นไปหมดไปเลยเอาละทีนี้ดูหน่วยกันละกันอัปพุทธนรกเนี่ย คือแค่ยี่สิบขารีแรกเนี่ย ก็อ่วมแล้วอะดึงทีละเม็ดแสนปีเนี่ย แต่พอยี่สิบขารีเนี่ยยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเทียบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จนกว่าจะถึงหนึ่งปทุมนรกอะ คือไม่ไหวนับอะ คือผมว่าคอมพิวเตอร์ก็ ยกกำลังไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ เพราะฉะนั้น งานนี้นะโกกาลิกะ อยู่ดีไม่ว่าดีจริงๆเห็นหรือยัง อยู่ดีไม่ว่าดี อยู่กุฏิก็ดีๆอยู่แล้ว เดินมาถึงไม่รู้เอามาจากไหนด่าพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะให้พระพุทธเจ้าฟัง ว่ามีความปรารถนาเลวทรามอย่างนั้นอย่างนี้ด่า แล้วทั้งสองท่านใคร อัครสาวก เบื้องซ้ายแล้วก็เบื้องขวาเลยนี่ก็ไม่รู้พกความแค้นมาจากไหน พุทธเจ้าห้ามแล้วห้ามอีกห้ามแล้วห้ามอีกตายคืนนั้นเลย ทำกับผู้ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะเราก็พอจะเดาออก เนี่ยอย่างนี้ก็โกกาลิกะภิกษุอุบัติในปทุมนรกเพราะจิตคิดอาฆาตในพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ อยู่ดีไม่ว่าดี เคยไหมท่านอยู่ดีไม่ว่าดี สมมุติว่าอยู่ๆนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน เปลี่ยนช่องนั้นช่องนี้ว่าจะดูข่าวดูอะไรไปเจอ โอ้โหพระ กำลังสวดอะไรกัน แล้วก็โอ้ปรามาสด่าองค์นั่นอย่างนี้อย่างนี้ทำเป็นผู้รู้ด่าด่าด่าพระ อยู่ดีไม่ว่าดี คือถ้าไม่เปลี่ยนช่องไปโดนนะกรรมยังไม่เกิด แต่นี่อยู่ๆพัวเข้าไป เดินไปที่ไหนเจอครูบาอาจารย์ ทำเป็นผู้รู้รู้มากด่าในใจเอาเป็นนินทาคนนู้นฟังอยู่ดีไม่ว่าดีพวกนี้ ยังไม่รู้เลยท่านถึงไหน แล้วเกิดท่านเป็นอริยบุคคลขึ้นมาทำไง พวกอยู่ดีไม่ว่าดี ปากเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆ ใจอยู่เฉยๆไม่มีเรื่อง อยู่ดีไม่ว่าดี พุทธเจ้าถึงบอกว่าเริ่มจากมโนเนี่ย พอมโนปั๊บไปทางวาจาแล้ว แล้วปรามาสใครไม่ปรามาส เอาละครับก็น่าจะพอสมควร อีกเรื่องหนึ่งก็ว่าจะเอาไว้พรุ่งนี้ เห็นสำหรับคืนนี้ก็ สามทุ่มพอดีเลย เดี๋ยวเราก็จะได้ไปพักผ่อนนะครับ ส่วนคำถามที่ยังค้างอยู่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะค่อยๆทยอยตอบไปนะเพราะคำถามก็ค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานรวมเป็นหมวดเป็นหมู่จัดเป็นหมวดหมู่ให้เรื่องเดียวกันอยู่ด้วยกันจะได้ถามแล้วก็ตอบง่ายขึ้น ก็ได้ประโยชน์กับผู้ฟัง บางทีเราไม่ได้เขียนเออคนนี้เขียน อย่างที่เรากำลังสงสัยพอดีนะก็มีประโยชน์ได้ฟังกันร่วมกัน เดี๋ยวอรหังสัมมาด้วยกันครับ พร้อมกันจะได้ไปพัก